ทักทายสบายดี เอฟ ซี ตอนเช้าเด้อ กับบ่เช้าปานใดแหละทุกคนเลย ซอยๆได้แหละ มื้อนี้ก็บ่าวสู่ออกมาให้มานาคือเก่าทุกคนเลย แต่ว่า ก่อนสิออกมาให้มานาก็ ไปห้านเลาะหญิงก่อนทุกคนเลยเขาว่าว่ามีกกมาให้วะ ก็เลยมาจอบกกมาให้นี่ทุกคนเลย เขาว่าว่านกเฮาลายแท้ๆวะ อันยิงนกแล้วแหละจึงมัน ออกไปให้ไปนาทุกคนเลย คนเขามื้อนี้อ๋อใส่ชวายเด้อนึง ให้น้ำหม้อมัน เอิ้นก่อน ให้น้ำหม้อมันแห้งก่อน เสียงนกกระโตงทุกคนเลย หาจักอยู่ใช่ดอกนกเฮามาเลยทุกคนเลย เป็นนกเลิงบ่คือวะ อะไรกูให้กระซูงก็ได้ทุกคนเลย ยิงตกเลยทุกคนเลยตัวหนึ่ง ว้าวต่อ ยิงสามบาทสี่บาท ยังได้เช็ดตัวหนึ่งทุกคนนะ มันสูงเกินเนี่ย ลมเริ่มแห้งแล้วทุกคน มีกระเบื้อมาจับละ หากก็ได้แต้มหนึ่งทุกคนนะ อืม พอได้กินแล้ว อ๋อพอดีเอามันนี้เอานาก็ได้ โอ้เสียดายแต่ลมแห้งทุกคนนะ นกเฮาก็บ่เห็นมันนก เฮาก็ได้ ลิฟต์เข้าไปแล้วก็สม้อย มันบ่ตีง คันบ่มีลมมันนิ่งเสียเออ ยิงตกเลยทุกคนเลยตัวหนึ่ง โอ้สะสมแต้มไปเลยๆได้ซองเลย ซองเลยไปเบิ่งตัวที่ซอง รอให้ทุกคนเลย นี่ได้ซองโตเลยแล้ว อาจจะมานเด้อมื้อนี้ นกเฮาลาอยู่ทุกคนเลย นกเฮาใหม่แล้วทุกคนเลย อยู่ปลายนั่นบ่ ซอยแล้วทุกคนเลยบ้านนี้ เมื่อยนั่งเลย เดี๋ยวนี้ฮะก็ได้นกประมาณ ห้าตัวหกตัวทุกคนเลย นกบ่ตายก็มีเลยทุกคนเลย ได้นกมันบ่ตายสามตัว คือสิแม่นว่าถือปีมัน มีแต่นกเลิงทั้งหมดทุกคนเลยโอ้มีแต่ตัวงาม นกแถวตอนนี้ได้อยู่ประมาณสองสี่ สองสี่ ห้าตัวทุกคนเลย ห้าตัวแต่ว่า อยู่ทงนี้ทุกคนเลย อยู่ทงนี้นกบ่ตายอยู่สามตัว พอดีเป็นแปดตัวเลยในตอนนี้ทุกคนเลย เอา กลับก่อนบัดนี้ทุกคนเลย ไปให้ไปนาก่อนบัดนี้ เลาะไปห้านคนเขาคนนำก่อนอ้อหน้าคนเดียวได้มื้อนี้เออหมู่ผู้หนึงก็บ่สำบายว่ะสงสัยว่าสิได้คนเขาผู้เดียวปัญหาแต่นกเฮาทุกคนในบ้านนี่มีบ่ใช่แล้วอยู่ทงผัดอันมันยังบ่ตายอยู่สามโตเนาะมือเบิ่งอยู่ในเทงทุกคนเลยว่ามันสิจักโตอ่าตัวทุกคนอะบุยบนไส้หัวจะเชื้อมาจอนหนานับเบิ่งจักโตสองสามสี่ห้าหกมีแต่ลูกเรื่องเท่านั้นทุกคนเลยเจ็ดแปดเก้าเก้าโตทุกคนนะอยู่ทงนี่สามโตมันบ่ตายแต่ว่ามาคบเข้านำทางเขาคอเขาคอเอาทุกคนเลยเฮ้อเขาชอบโตขายเขาตัวสิบพันแต่ว่าตัวนี้ยังจงพอดีได้สิบตัวทุกคนเลยเบิ่งตัวของเฮาวานนี่ก็วานนี่ก็สวากินตัวหนึ่งทุกคนนะสิเอานกเลิงเว้นนี้คำนกเลิงเว้นตัวมันบ่ตายสิต้มมื้อนี่ผู้เดียวได้ทุกคนเลยสิกินต้มมันมื้อนี่กินบ่เมิดผู้เดียวมื้อนี้นะสำหวานนี่ เฮาสิต้มไว้ก่อนทุกคนเลย ข้างหม้อแล้วแล้วก็ลงไปหาหุ่นเขาบัด กะว่า ตะเวนเที่ยงขึ้นมาแล้วก็จึงเงิน เฮ็ดกิน สิบ่ได้พักเป็นตอนเลยทุกคนนะ สิต้มเป็นโตเลย ใบนี้มันสิเปื่อยไว้ เอาไปเอาหัวสิเขือมาใส่ก่อนทุกคน งามขนาดหัวสิเขือนี่จ้ะ กำลังพดทุกคนเลย ใส่มะขาม ใบพักเต็มที่ อ้าวค้างมาอยู่นี้ ลงไปหาคนเขาก่อนทุกคนในบ้านนี่ อย่าว่าได้จาก สองสามแบกเอา บ่แล้วมันนี่คนเขานะ ออกมาผู้เดียว ผู้หนึ่งเป็นใครเซ อ่ะทุกคนเลย โจไปก่อน เสมอก่อน ถือว่าโหนได้สามให้น้อย พอได้แต่จำนี้ ตอนแรกพอแหละทุกคนยังโหนตอนแล้วเลยยังกอง นับลงไปนี่หนึ่งสามนี่ คือนาจอบหมอก่อนบัดนี้ทุกคนเลย ปาตะเยอะเขาแล้วบัดนี้ เมื่อย คนผู้เดียว ตอนแรงเอาอี สองให้สามให้ทุกคนเลย พอสำนะ ไม่เลยหมอตา ไผ่จนหมดทุกคนเลย หาเทวก็จุอยู่ได้ จุซองเธอ โอ้ยคือสิเปื่อยคักอยู่ดอกทุกคนเลย บาดตะ น้ำก็จะเย็นเว้ย สิกินหมดบัว น้ำใส่แก้วก่อน โอ้ยอ่อนขนาดทุกคนนะ ซีนของมัน ขาวจั๊ว เปื่อยคักเปื่อยแน่เลย อืม ไว้ต้นว่า เอาเป็นหาว อืมใช่ไหม อืม ครับครับ น้ำมัน เปื่อยคักเลย กระดูกออกมาเลย หนาวๆเป็นทุกคน เนื้อเนื้อเน้นๆอ่ะ อ่า